ไม่
ซื้อตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
เอ้ผมซื้อให้มันแล้วมันซื้อแล้วเลย
หลังจากที่ จัดแจงอะไรกันเรียบร้อยก็เช็คเที่ยวครับ
เอามาแดงมาแดงให้เขาดูแดงแดงอ่ะแดง
เช็คเที่ยวรินน้ำชาพี่น้อง
จะบอยน้ำมัน
ซองนี้แดงเองสูตรเขียวเลย
จดเที่ยวไว้
น้ำมันเท่าไหร่
นี่แดงเรดเรด
1,100
เก็บไว้บอกล่าง
สองเที่ยว
บอกได้เล่นเล่นเล่น
ฝั่งนู้นก็
ยามก็1,100
รินน้ำชารินชาได้กี่เที่ยว
ยามไม่กี่เที่ยว
19
บอย
โอ้
นี่ครับ
อาม
20
ของกิน
โอ้สองเที่ยว
มันพัน
ทง
ของพี่น้ำมัน1,000เด้อ
เอาพรุ่งนี้พี่โอต้องไปเอารถดำมาใช่ไหม
20 เดี๋ยวให้อาจารย์เราใส่สีชมพู 40เที่ยว
โอ้หัวหน้าโจยจะทำเสื้อครับ
นี่มันไม่แจ้ง
สีชมพูเลยเหรอเราอ่ะ
ใช่
โอ้
มันไม่แจ้ง
อะไรคุณ
ใส่สีชมพูน่ะ
มันไม่แจ้งบ่
มันต้องสีแสด
เมื่อกี้หมดไป500ดิ
ก็ฉัน
มันไม่แจ้ง
พี่อาม
อะไร
เน้นแต่ผู้เดียวนี่แหละ
อ๋อจริงๆเวลาโบกรถเด้อใส่เสื้อลายเนาะคุมหน้าคุมหัวไปไอเราก็ย้อนแสงใช่ไหมเวลาเราถอยรถอ่ะ
เออ
มันมองยากเลย
ว่าตอนเย็นน่ะโอ้ยโคตรย้อนแสงเลยตอนถอยรถเข้าไปอ่ะ
มันมองยากเลย เดี๋ยวจะเอาเสื้อแคทมาให้
ตรงไหนวะเลงแล้วเลงอีก
เสื้อไอ้โฟมของแคทอ่ะที่มันเป็นสติ๊กเกอร์อ่ะ
โอ้นี่ได้เสื้อพี่เอ็มใช่ไหมเนี่ย เอ็มเมืองโอ่ง
ของแคทอ่ะ
ทีละร้อยมั่งร้อยหนึ่งเมื่อคืนยืมเมียถึงได้แต่
ที่มันเป็นเห มือนของทางหลวงอ่ะ
ยืมเมียส่ง
ของแคท เดี๋ยวเอามาให้อาจารย์เรา
ไอ้ต้อมจำได้เลยกด
ผมว่าจะซื้อเสื้อแขนยาวของแคทอยู่อะ เสื้อแขนยาวของแคทอะ
พัน
เล่นปั่นจาก3 บาทมาจะได้
เสื้อ แจ็คเก็ตมันอะ สวยนะแจ็คเก็ตของแคทอะ
80 บาท
ถ้าแกสั่งให้ผมแล้ว
ไม่มันจะได้
1,500
1,500เลยนะ
ใช่
โอ้ผมชอบเลยอะแจ็คเก็ตมันสวยมาก
มันไม่ได้ไง
ถ้ามันเข้าแม่ง5 แถวรวย
ถ้าเข้าแบบเข้าไอ้
นี่ครับ วันนี้หัวหน้าโจยกับเจ๊พึ่งเอาหอย
ไม่ฟังผมก่อนพี่
มาให้มาฝากทีมงาน
แถวหนึ่งก็พอแล้ว
แล้วก็เครื่องดื่ม
ฟังผมก่อน
โอ้
เอ๊ะนั่นอะไรนะ
จับลุนนะ
ฮะ
พี่ด้ามฟังผมก่อนเอ้า
อะไรนะ
ยัง
ไอ้จิ้งหรีด
โจโจร
จิ้งหรีดบ่
ไม่ใช่
อะไรอะ
โจโจร
คืออะไรวะ
กมร
มันมีอีกหน้าหนึ่ง
มันคืออะไรต้อม
โจโจรมันเป็นภาษาของสตึก
ไอ้เว็บนี้มันคือข้อความเยอะ
มันแล้วภาษา
แมงกีซอน
โอ้แมงกีซอนโอ้ย บอกแล้วอย่าพูดภาษาเขมรใส่ผมกับจานโอนี่ฟังไม่ออกหรอก
ยิงเหมือนไม่ค่อยได้สัก
นะครับ ก็นำทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ นะครับผมพี่น้องครับ วันนี้เราก็จะจอดนอนกันอยู่ตรงนี้แหละ จะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะนอนกันตรงนี้นะครับ
เสื้อใครอยู่บนหลัง
นู่นเล็กมันเงี้ย
วันนี้นี่
มีคน
จากเคคูเลย
ไม่มีโอกาสได้วิ่งแน่นอนแต่ละคนไม่ให้วิ่งครับ
ย้อยเลยตีเลยย้อยตีเดียว
ไม่วิ่งนอนกันตรงนี้แหละ <laughs> นะไม่ต้องถอยไม่ต้องถือเลย
ล็อกไว้หมดแล้ว
ล็อกไว้หมดแล้วคันนี้เราได้ทำการล็อกคุณไว้หมดแล้ว ของพี่ถอยไม่ได้เลยธงถอยไปนี่เหยียบรถไถ เหลาเลยอ่ะตึ้มเลย
ผมสบายพี่เจงมาพี่เจงเรียกว่าอะไรนะ
ไอชูเอ้ยไอธงตั้งหน้าออกอย่างเดียวเลยตั้งหน้าออก
แล้วก็ตู้ฟรี
พร้อมสปีดทุกเมื่อ
ถ้าเรามันเอายกนั่นไหน
ไปวันนี้ไล่ล็อกไม่ทันเว้ยวันเนี้ย
อยู่มืดก็ได้พี่ อยู่มืด
เดินทางกันที่สามหนู
ทำไมล็อกมันเร็วเนี่ยพี่
ก็นอนนี่แหละเนาะ
ฮะ
ไล่ไม่ทันจริง
ไม่ทันหรอก
ตื่นไปเลย
ข้าขึ้นหลังถนนน่ะ
แล้วใครจะเบา
เห็นไหมเองออกไปตั้งนานพี่ตามไปทันเองอยู่ทางลงอ่ะ
เบา
อืม
ไล่ไม่ทันวันนี้ก็ไล่ไม่ทันก็มัน
อยู่ไหน
นะ
ร้อยไหน
เพื่อนเนี่ย
บอก
จ้า
เพื่อเบี้ยเนี่ยวะ
จะดอยจ่อ
ใบนี้ใบนี้
โรดี้นี่
ฮะเกลือด้วยกลัวรสดีไม่เค็ม
ที่ร้านโชว์ฉันไป
ไตรไตรไตร
อย่ารู้อย่ารู้
ไตร
อันนี้มาจากบ่อก็เลยมานี่เลยใช่ไหม
เจ้าของบ้านโอ้เจ้าของ
เอารถเข้าเจ็บก็มานี่เลย
ยาวกินไหมผมเอามาแล้ว
เนี่ยต้ อม
โอ้แน่นอน
เกมไม่ไหนกูได้ปลาตัวเดียว
ปลา
เนี่ย
ไม่ตกเยือกนะ
เอา
ไอ้บอกไอ้โยนไปแล้วตกเบ็ดเราอาปลา
ไฟแดง
ไม่มันกดงี้น่ะ
ไฟเขียว
กดงี้แล้วแต่เราตั้ง
<laughs>
นี่เบ็ด
ไฟแดง
ปลาตีให้เป็นปลา
ไฟเขียว
สุกแล้วเหรอ
ทีละ100 ครั้ง
เอ๊ะหน่อยโง่เลย โอ้จานเรา
อันนี้นะ
ไอ้นี่ผมล้างไว้
สาว เอ้ยเห็นไหมเพิ่ง
ว่าจะทอดปลากันก็เลยล้างกระทะมาไว้ตรงนี้ให้
ไอ้เพิ่งเห็นไหม
เข้าเลย
เห็นไหม
อ๋อตกปลาตกปลา
เห็นไหมไอ้เพิ่ง
อืม
เฮ้ยเห็นไอ้เพิ่งบ้าง
เนี่ย
เออ
นะ
มันจะมีตัวแพงเห็นไหม
ให้มันได้เซล
อืม
ตัวนี่
แต่ไอ้ผู้เดียวนี่ละน้อง
4,000 บาท ไม่ได้เหรอ
อืม
เออสันมันบ่มาถึงมันคือไอ้พวกมาบ่ถึง
เออตัวล่าง กินเนื้อคุยบ่
ทำอะไรยินเสียงในโมแมนแท้
แม่ถูกต้องมันต้องเป็นจังสัน
จานโอ
พี่น้องถาม
<laughs>
คุยบ่
กินเนื้อควายเปล่าอ่ะ
กินครับกินอ๋อคุยก็กินครับ
คุยก็กินไหม
ไม่ใช่กระใบเหรอ
เออกระใบก็กระใบเออกระใบก็กระใบ
เออไป เอาทอดใบก่อน
เคยได้ยัน คูณ 10
เนื้อกระบัง
4 บาท
ทอดกระใบรู้ทอดโอ้ทอด
กระบังเด้อ
วันนี้เจ๊พึ่งจะมาลงมือครับ ลงมือทำครัว
ฟังบอกออกกันหมูละกลับด้วย
โอ้โห
ไปใส่ท้องไปใส่ล่ะ
ฟังบอกออกผมได้ไปใส่
อ๋อเข้าง่าย
อ๋อยังเราเล่น
มัน อยู่จังหวะเวลา
ไอ้ที่ห่วงนี่คือห่วง
บางครั้งอ่ะเร่งนี่หมุน300 รอบยังไม่เข้าตรงนั้น
พอทงหน้าที่มาน่ะ
เออห่วงทอทงไง
รอบหนึ่งร้อยรอบละ 100อ่ะ
นี่
คิดถึงทอทงกับพี่เหลาคนอื่นไม่คิดถึงหรอก
กลับบ้านเปล่า
<laughs> นี่
บุ้มหายหมดเลย
นี่ครับ ใครที่ถามหาว่าเล็กสจวตไปอยู่ไหนก็ไปอยู่กับหัวหน้าโจยเด้อ
คูณ10 มันไม่ค่อยจ่าย
เพราะว่าพอดีหัวหน้าโจยมีงานให้เล็กสจวตได้ขับรถนะครับ
นี่ไปในโคบาลเนี่ย กดครั้งเดียวมันนั่นเข้าไอ้ต้อมเอ้า
กำลังต่ออีกสองตัว
บอ
เออมีที่ไหนเรา
เล็กขับคันไหนคันใหม่บอคันเหลืองบอ
ไม่
เยอะตัวไป
ครับ
มีปลา
ไอ้ทะเลซ่า
ไม่มันต้องเข้าข้างหน้าเข้า
หึ
ทะเลซ่า
ลายไงถ้าปลามาสามมันจะได้
ไม่รอ
เดก้า
คนมาก่อน
อ๋อเด็กก้า
โอ้มือ
ไอ้เรื่องนั้นมาทำแล้วบอก
ต้องรอคนมามันถึงปลาเข้า
มาอยู่แต่ ให้เขา
รอฟังมือแจ้เฮ้ยเนาะ
นี่
ขับเทมโกน
ไม่ผมดูแต่ผมไม่เล่นนี่
แต่ว่าเขาจะต่ออีกสองตัวไง
คำเนื้อ
โอ้ต้องรอ
อ๋อจะต่อมาอีกสองคันเลย
ต่อเอง
ต่อเองต่อที่อูนะ
ใช่
ไอ้นี่เข้าดี
ต่อที่โกดังเลย
นี่คุกก็คือมันเข้าอ่ะมันเข้าแบบปลาตัวละ3,000 4,000อ่ะ
แสดงว่านี่
ต่อเองจูนเอง
ทีนี้เล็กก็ต้องประจำอยู่นั่นเลยเนาะ
เข้าหนัก
น่าจะประจำอยู่กับ
ถ้า
หัวหน้าโจยนะครับ
ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวคือกิเลส
เล่นไม่เป็นเดี๋ยวจะไม่อยากเล่นเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวโอ้โหวิ่งไปในบัญชีไหม เดี๋ยว
บ่
ไอ้เบ้มึงก็ไม่เล่นเลยเบ้มึงเล่นทีเดียว
เอามันลิงให้มาบัดเรียนเจ๊กนอกกี
อีบาเวลี่เนาะ ยูมีตัง100 ไหมโอนให้หน่อย
จ้าให้เวียน่ะ
ไอ้
แต่กินแต่เติมเนาะ
ตอบเลย
เด็กผมเมื่อกี้หาผมเลย
ตอบ
เรียนนี่ใหญ่นี่
<laughs>
เนื้อข้อยลูกแหละ
นี่ก็สนุกสนานเฮฮากันครับ
เฮ้ยพี่โย
ยามค่ำคืนแล้วตอนนี้ก็
เราว่าเราอยากกินเนื้อแดดเดียวเนาะ
6:30จะทุ่มหนึ่งแต่ว่า
กินเลย
เอากลับบ้านมาจอกลับบ้านกลับบ้าน
ช่วงนี้มันยัง เป็นคาบต่อฤดูหนาวอยู่ครับ บรรยากาศมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ครับ จะ
ลามันยังมาได้สุกอ้าม
อึมครึมนิดนึง นะครับ
บ่เอาลูก
ท้องฟ้าก็สวย
เดี๋ยวให้มันกินไหม
นะครับ
เดี๋ยวนะคุณพ่อนี่
ดู
อ๋อมันยังอย่างนี้เลยนะ
เพิ่ง 6:30นะครับ ตอนนี้อยู่ที่
มันบ่แม่นหมู มันบ่แม่นหมูลูก
อาหารทรายนะครับ แถบชายแดน
อะไร
ไอ้นั่นอยู่ไหน
20 ประมาณนี้
19
ไอ้นั่นน่ะ ต้อม
ไอจมเด้ไอจอดพวกตัวก็
ไอ้เนี่ยน่ะ
ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ยถ้าไอบ่จมไอแซงหมู่พุ่นแล้ว
ผมละปิว
ก็รู้
เพราะว่าผมไม่ปิวผมเด็ด
ต้ม
นี่รอบดู
ตรงสัก
นี่วันนี้ได้19เที่ยวครับ แล้วก็น้ำมันเติมไป1,000
ยูบี
เยี่ยม
เท่านี้ก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้
ผมก็อยู่ได้แล้ว
ครับ เพราะว่า หักน้ำมันออก1,000นะครับ ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 1,100นะครับ เพราะว่าเที่ยว120 บาท
ร้อยมีกำไรอยู่49 บาท
เบื่อหน่อยจะไปแล้ว
นะครับ
อย่าตายตายไหนนี่ยูบี
ได้อยู่ตัว
เมื่อวานก็ได้26เที่ยวครับ ก็อยู่ได้สบายสบาย ถ้าราคานี้นะครับผม
พี่พรุ่งนี้ไม่ต้องกลับเด้อพี่
<laughs>
เดี๋ยวผมเลี้ยงเบียร์
พี่เก่งก็บอกว่าพี่มีตังค์
พี่ต้องยกหน้าให้ผมก่อน
พี่เก่งก็บอกว่าต้องเอาอะไรมาเสนอมากกว่าเบียร์ที่
พี่ต้องจูนรถผมก่อนเด้อพี่ต้องจูนมอไซค์ผมก่อนเด้อ
มันไม่เหมือนพี่เก่ง
19 19
ไอ้บอสั่งผมเลยผมให้วันเราขวดเลย
มันเหมือน โอ้โหพี่เก่งเห็นแกกินขนาดนั้นเลย
เอา
พี่กินเบียร์เลยโอ้
แมงกิซอน
พี่เก่งจะต้องเอาแบบ
กับหอยเชอรี่มาให้กิน
พี่เก่งต้องเอาแบบฟู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะระดับจานทู
ตกปลามากำลังให้คุณทำ
เนี่ย
ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่แผ่นหลังบ่
เดี๋ยว
ฮะพี่เก่ง
ค่าน้ำมันนี่
ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่หนัง
นี่ไงน้ำมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ปั่นใส่ไปเลยเต็มถัง
พากัน
อ่ะอันนี้ยังที่ได้บอก
ยกครับยก เอาเรา ไม่ยกแก้วนะ มาอยู่ไกลแท้
งั้นเราแลกกันเนาะ
อ๋อค่อยย่างสามขุมเข้าไปใช่ไหม ไปเรื่อยๆเราออกไปเรื่อย <laughs> ไม่รีบไม่รีบ
เดี๋ยวนอก
อ้าวแล้ววันนี้นอนท้ายรถใคร
เฮ้ยทำไมรู้จัก ผมเปิด
อ้าวเขายกดำซะแล้ว
บุหรี่แต่ผมลืม มาจังเว
ท้ายรถพี่ชูนี่แหละกลางเลย
ก็ให้มันเล่นได้เท่าไหร่
นี่แหละ
เออท้ายรถชูก็ได้นี่
กลางเลย
ถ้าเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
เคลียร์ตรงนั้นหน่อย
ถ้าผมเป็น
เปิดฝาท้ายเลย
ท้ายเปิดยาก
สักวันถ้าผมเห็นนักเรียน
เปิดยากเหรอ
บางทีเข้า
ใช้แรงดึงอย่างเยอะอะกว่ามันจะเปิด
มีแล้วได้ 5 บาท
มันต้องตั้งมันมีตัวตั้งข้างในอยู่ดิ
มันหักไปแล้ว
คอนเทนเนอร์มา
เข้าเลยต่อ
แกะดูกับพี่ชู
ใช่ต้องมีเครื่องปั่นเครื่องอะไร
แต่ก่อนมันเปิดง่าย
มันเป็นเดือยอยู่มันเดือยมันหักใช่ไหมเดือยเตะ
ไอ้เนี่ยมันมีที่นอนอยู่แล้วใช่ไหม ไม่โคอย่างเงี้ย
ใส่เลยคุณลองเลย
มันเอาอะไรสายรัดน้องรัดไว้อยู่
บอก
มันก็พอเปิดได้
ตัวล็อกกิ๊บมันหักเลยใช่ไหม
700-800หรอก
แต่ก่อนเปิดง่าย
ใช่ไหม
ดึงก็ ไอ้นี่ต้อง
ไหวคิดอย่างนี้เลยมันไม่เป็น
กว่าจะออก
เราบอกฝาท้ายเปิดไม่ออกครับ ของจันชู
ใช่ไหม ไหวคิดอย่างนี้เลยไม่ได้เป็นตะเกียบ
เล่นไฮโล
ไม่บางวันถ้ามันเข้าก็เข้าถ้าบางวันมันไม่เข้า
มันเล่นมันได้ทุกวัน
ของผม
ได้
ทุนเยอะเขาทุนเยอะ
ไปแม่ง
ของผมอาจจะเติมทุนทีละน้อยทีละน้อยเราก่อนเล่นนะทุกวันงั้น
มันนั่นนะมันนอนดึกไม่ได้ทำงานนะแม่งเล่น
ต้อมเล่นไม่ค่อยได้หรอก มีแต่เสีย
เสีย
ไอ้เครื่องเสียงวิโก้นั่นน่ะเล่นไอ้นี่ทั้งนั้นเลย
แสดงว่าจะหาปืนมาก่อนเลย
สามารถเล่นตรงนี้เกมมาติดเครื่องเสียงได้
ถ้ามันเรื่องมากขนาดนั้นห่อกลับบ้านโต๊ะทุ่งเราก็มี
พวกนี้คือ
ฉันห่อใส่ถุง
อยากลงทุนเยอะสัก10,000อ่ะแล้วไปกดแบบ
ไอตอนมันบอกว่ามันหิวนะ
แบบเป็นเพลงเป็นร้อยเนี่ยแล้วมันเข้าคุ้มนะไอ้เกมวัวน่ะ
ใครเจ๊ใคร
แต่ถ้ามันเข้ามาคุ้มผมลงกดแล้วเล่นตามเขาอ่ะเขาว่า
ใคร
เป็นแสนผมลงก็ได้50 บาทกูไม่ได้ตาเลย
ไอ้หิวอ่ะไอ้หิวอ่ะ
ไม่คือ ไม่ถ้าเป็นดู
นี่จานโอก็ยังไม่ได้กลับนะครับจานโอวันนี้กลับไปนอนบ้านนะครับ ก็มาเล่นอยู่หน้างานกับทีมงานพรุ่งนี้ก็ต้องเอาน้ำมันมาส่งให้ทีมงานแต่เช้านะครับ น่าจะเอาเงินกับคุยเอไปเติมน้ำมันให้ทีมงานครับ เอาน้ำมันมาส่งให้นะครับเพราะว่าเท่าแก่เดินทางไป
เดี๋ยวจะทำให้
ส่งเสียเต้ยครับ เดินทางไปส่งเสียเต้ยที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเดินทางกลับเกาหลีนะครับผมไปทำงานนะครับ หลังจากที่แต่งงานได้แค่2 วันเองนะครับ ก็ต้องบินกลับแล้วนะครับ
จ่ายพวกบิน
ยังไม่อิ่มตัวเลย เสียเต้ย
เรือ
อะไรอีก
เห็นเขาเล่นแม่ง
โอ้ยแน่นอนร้อนนานทำไร ถือตั้งนานทำไร
จานชู
ไล่เลยคลิป
อีทา
เรื่องอะไรสด
ได้ 7,000ไม่เข้าอ่ะ
ตัวนี้ไม่เข้าเลยว
วาย
บอย
หาเดโรมา
ไม่ไปลองรถวะ
ห้อย
ลองเท้าทีเดียว
ลองเช้าทีเดียวเลย
ป่านนี้ไม่ไหลไปไหน
ก็นี่ยก
ดึงเบรกมือดึงได้ไม่แข็งนะ
โอ้ยพอทงยกมาแบบพอทง
เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เก่งมีเวลาเยอะกว่านี้ผม ไม่ถ้าพี่เก่งมีเวลาเยอะกว่านี้แล้วงานเราไม่เร่งอ่ะผมว่าจะให้ทำเบรกมือให้ผมอยู่
เบรกมือ
เมื่อก่อนมันดึงได้พอดีครับพี่ตอนนี้มันยกนี่เลย
ตัวที่เราเผาไฟอ่ะตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวฝั่งขวาแหละมันงัดเริ่มงัดยาก
ของผมอ่ะ
ไม่น่าไปฉีดแล้ว
เบรกมือผมเมื่อก่อนดึงแก๊กอยู่แค่นี้ ตอนนี้อย่างนี้เลย เพราะว่าตอนที่เบรกผมแตกอ่ะผมใช้เบรกมือ
เอาพี่ก็งัด
ไล่รถมาเรื่อยๆฮะ
ข้างในก็ได้ไม่ต้องถอด มันมีรูให้งัดเด็ก หมุนให้มันตรงอ่ะแล้วก็
เบรกนะ
งัดเบรกมืออ่ะ
อ๋อเบรกมือนะ
เออมันมีรูเลย
เมื่อก่อนนี่มันดึงแก๊กนี่แค่นี้อยู่เลยนะแต่ตอนนี้นี่เลย
มีรู
อ๋อ พี่ก็ไปหาแป๊บเล็กๆอ่ะเอามาสวมปอก เป็นแล้วก็เอาน็อตขันยันไปให้มันให้ไอ้นี่มันยาวขึ้นเมื่อของผมอ่ะ
ด้ามอะ
ไม่ไอ้ตรงที่เราตั้งอันนั้นนะ
อ๋อไอ้ตรงที่ตั้งนะ
ใช่
ไม่รู้
ของผมใช้เป็นปอกอันนั้นเลย
ไม่ใช่ผ้ามันหมดแล้วเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
ข้างในอ่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะก่อนที่
ไม่มันมีรูอยู่แล้วมันสามารถมอง
ก่อนที่เบรกผมจะแตกที่อุบลน่ะมันก็ดึงได้ปกติอ่ะแต่พอเบรกหน้าแตกใช่ไหม
ของอร่อย
แล้วพี่ไปทำอ่ะ
พี่เก่งของอร่อย
ทำเบรกมาแค่นั้นแหละมันดึงได้อย่างนี้เลย
ตั้ม
แต่
ให้พี่เก่งหน่อยของอร่อยอ่ะ
ช่างเขาก็บอกว่าบางทีก็ สปริงหลุดหรือสปริงขาดหรือเปล่าเขาบอก
ไม่
สปริงข้างใน
ของผมถ้าอะไรทำง่ายๆพวกเบรกมือพวกเนี้ยผมทำเอง มันง่าย
ไม่พี่อยากที่แรกพี่อยากจะถอดดูเลยไงถอดดู
นั่นแหละ
หลังลูกเกียร์เราก็ถอดไม่เป็นไงเราไม่รู้ว่าถอดยังไง
ก็ไม่ยาก
ที่ว่าลูกตุ่มมันนะ
เอาลง
เออรู้อยู่ว่าถอด
แค่สี่ล้อมันก็หลุดออกมาหมดเลย
เหรอ
ใช่
อืม
ไม่ยากมันไม่ยากเด้แล้วก็มีครีมแค่หนึ่งตัวไขควงแค่นั้นเอง
แต่ มันก็
เอาไว้งัดสปริงเข้าคืนอ่ะ
เออไอไม่ใส่เบรกพี่ใส่เป็นอยู่แต่คือเรายังไม่รู้วิธีถอดไง แต่
ก็ถอดตัวนี้สี่ตัวออกแล้วก็หลุดออก
อ๋อก็ถอดเหมือนถอดไอ้เพลากลางธรรมดาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วไม่ต้องครับ
เหมือนถอดกากบาททั่วไปอะเนาะ เดี๋ยวต้องอย่างนั้นก็ต้องเดี๋ยวเอาช่วงเวลาไหนว่างๆครับก็คงต้องถอดดูครับ
ดูให้คันม่วงคันแดงมันก็ทำเองเบรกมือ
เห็นเด็กบ้านนอกมาอยู่ในเมืองก็ดำ
บางทีมันกินด้านเดียวอย่างเงี้ยเราก็กลับเข้าเบรกมันอีกฝั่ง
แต่ที่แน่ๆก็คือเบรกมือผมมาปกติมันอยู่สนิทเลยขึ้นชันๆนี่ดึงเบรกมือนี่จึ๊กอยู่เลยนะ รถพี่อะไม่ไหลเลยนะ
อันนี้ มันก็ไว้ใจไม่ได้บางทีมัน
ไม่แต่ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้ถามว่าดึงอะอยู่แต่มันดึงขึ้นสูง
อ๋อสูง
ดึง เออกึกอย่างนี้เลย
อ๋อสูงแค่สูงใช่ไหม
อืม
ไม่ยากเดี๋ยวผมบอก
เวลาแต่งตัวนั่นหน่อยแล้วบอก
นี่ครับ ก็บางทีอะ เรื่องบางเรื่องนะเรา อายุเยอะกว่าน้องๆก็จริงแต่ว่าประสบการณ์นะครับประสบการณ์
การเรียนรู้ครับ
นี่คือเราไม่ต้องไปปิดกั้นตัวเองว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับ คือเราต้องเปิดกว้างรับความคิดเห็นของทีมงานด้วยของน้องๆด้วยเพราะบางเรื่องเขาก็รู้มากกว่าเรา
ไม่ทุบแล้ว
ในสิ่งที่เราไม่รู้นะ ก็ปรึกษากันแลกเปลี่ยนความคิดกันเรา
วิชาเท่าเดิม
นี่สนุกสนานครับ
กินได้กินไป
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ